Welcome back to the channel ทุกคนวันนี้ผมมีรถที่เชื่อว่าหลายคนจะต้องสนใจเป็นพิเศษ โดยเฉพาะคนรักรถคลาสสิกและออฟโรด นี่คือการกลับมาของตำนานอย่างแท้จริง สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Jeep เจ ห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่นำ ดี เอ็น เอ จาก Jeep รุ่นเก่าในยุคแรกของ Mitsubishi มาพัฒนาให้เข้ากับเทคโนโลยียุคใหม่ พร้อมทั้งรักษาความเป็นขาลุยแบบดั้งเดิมเอาไว้อย่างครบถ้วน ถ้าคุณพร้อมแล้วงั้นเราไปเริ่มกันเลยสำหรับคนที่รู้ประวัติ Mitsubishi Jeep จะรู้ว่าพวกเขาเริ่มผลิต Jeep ตั้งแต่ช่วงยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เอส จนถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เอส ก่อนจะค่อยๆเงียบหายไปจากตลาดแต่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Mitsubishi ตัดสินใจชุบชีวิตตำนานคืนชีพและ เจ ห้า ตัวใหม่นี้ไม่ใช่การนำชื่อกลับมาแบบเล่นๆ แต่เป็นรถที่ถูกออกแบบจากแนวคิด ย้อนรากเหง้าแต่นำสู่อนาคต ดีไซน์ภายนอกของ Jeep เจ ห้า มาในลุคกล่องเหลี่ยมแบบวินเทจที่ทำให้เรานึกถึง Jeep คลาสสิกของยุคก่อนเส้นสายตัวรถเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ฝากระโปรงเรียบทรงเหลี่ยมกระจังหน้าตั้งตรงช่องไฟกลมแบบสไตล์คลาสสิกที่ถูกอัปเกรดเป็นเลดและกันชนเหล็กแท้ให้ความรู้สึกออฟโรดแท้จริง ไม่ได้ทำแค่ภายนอกเท่านั้นแต่ยังเป็นดีไซน์ที่โฟกัสไปที่ความทนทานและใช้งานจริง ลุคด้านข้างของรถเน้นความแข็งแรง ล้อและยางสำหรับออฟโรดจริงๆ ระยะความสูงใต้ท้องรถมากพอที่จะปีนข้ามหินได้อย่างสบาย ส่วนท้ายรถยังคงสไตล์จี๊ปแบบดั้งเดิมโดยมีขาติดยางอะไหล่ด้านหลังที่ดูเท่และพร้อมใช้งานในสถานการณ์จริง แต่ความสวยงามภายนอกยังไม่ใช่ทั้งหมด สิ่งที่ทำให้ Jeep เจ ห้า น่าสนใจมากคือระบบขับเคลื่อนและช่วงล่าง ใต้ฝากระโปรงคาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบสมรรถนะสูง ให้แรงบิดที่หนักแน่นเหมาะกับการปีนไต่และการลุยในเส้นทางที่โหดที่สุด ระบบขับเคลื่อน สี่คูณสี่ ก็ถูกพัฒนามาแบบจัดเต็มมีโหมดออฟโรดหลายรูปแบบที่ช่วยให้คุณเลือกสไตล์การลุยตามสภาพทาง เช่นโคลนหินทางขรุขระหรือทางชัน ช่วงล่างได้รับการอัปเกรดใหม่ให้การซับแรงสะเทือนได้ดีขึ้นทำให้การลุยไม่ได้สะเทือนจนเกินไป และยังคงควบคุมรถได้แม่นยำพวงมาลัยมีการปรับจูนให้แน่นขึ้น เหมาะกับการขับแบบจริงจังบนเส้นทางธรรมชาติ ส่วนภายในห้องโดยสารของ เจ ห้า รุ่นใหม่นี้มีความเรียบง่ายแต่ทันสมัยเบาะที่ทนทานมาตรวัดดิจิทัลผสานลุควินเทจหน้าจอกลางที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แม้จะดูโมเดิร์นแต่คอนเซปต์ยังคงความเป็นรถ ใช้งานจริง เน้นปุ่มกดจริงมากกว่าฟังก์ชันทัชสกรีนทั้งหมด เพราะบนเส้นทางลุยมือคุณอาจสกปรกหรือสั่นจากแรงสั่นสะเทือน การจับปุ่มจริงก็ย่อมสะดวกกว่า ด้านความปลอดภัยก็ถูกอัปเกรดเช่นกัน มีระบบช่วยขับขี่ที่ทันสมัยอย่างระบบรักษาช่องทาง ระบบตรวจจับจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้คุณเห็นชัดแม้ในพื้นที่แคบหรือมุมอับมากๆ สิ่งที่ทำให้ Mitsubishi Jeep เจ ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก พิเศษมากคือความรู้สึกเวลาขับ เจ ห้า ไม่ใช่แค่รถออฟโรดที่พาคุณไปจุดหมาย แต่เป็นประสบการณ์ที่เชื่อมโยงกับตำนานของแบรนด์ ให้ความรู้สึกคลาสสิกแข็งแกร่งและมีเสน่ห์แบบเครื่องยนต์กลไกของจริง มันเหมาะกับคนที่ไม่ได้ต้องการรถหรูหรา หรือรถที่นั่งสบายแบบ เอส ยู วี เมืองแต่มองหารถที่สร้างบุคลิกสร้างประสบการณ์และตอบโจทย์ความเป็นนักสำรวจจริงๆ เหมาะสำหรับคนที่รักเส้นทางลุย รักการเดินทางไกลและอยากเข้าถึงความทรหดของธรรมชาติ โดยไม่มีอะไรขวางกั้น ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปล่าสุดจากเรา ขอบคุณมากที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปหน้า